นิ่งๆอย่างนี้หรือว่าปลาใหญ่เข้าหรือเปล่าครับเอามีการฮะ โอ้โหโดน โดนครับโอ้โห ใหญ่จริงครับใหญ่จริง สวิงไม่ได้ประกอบด้วย ได้เรื่องจริงเลย นี่ครับ ดูกันให้ชัดๆนะฮะโอ้โห เป็นไงฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันในวันนี้นะฮะนี่ก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะก็สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรสำเร็จรูปนะฮะ อันนี้ก็สามารถผสมน้ำตกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะฮะ ก็สำหรับเหยื่อสูตรนี้นะฮะก็เป็นสูตรของน้าฟุกเองนะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถสั่งได้เลยนะครับผม เอาไปลองใช้นะฮะเพราะว่าทุกคลิปที่น้าฟุกตกก็ ไม่มีคลิปไหนที่จะแห้วเลยนะฮะอย่างน้อยก็มีแต่ปลานิลล้วนๆเลยนะครับผมนี่ครับเหยื่อก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเหยื่อของน้าฟุกนะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2สูตรนะฮะสูตรที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นสูตรปลานิลนะฮะและก็มีอีก1สูตรก็เป็นสูตรปลารวมนะครับผมก็สามารถนำไปตกแม่น้ำได้เลย ว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวลองเซตทุ่นดูก่อนนะฮะว่าระดับน้ำตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะ Fluk fishing go นะฮะ วันนี้นุฟุกก็จะพามาตกชิงหลิวกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่นุฟุกใช้นะฮะก็เป็นคันระยะ 3.6 วันนี้เราจะมาเล่น ไม้ตายตะกัววิ่งเบ็ด2ตะขอกันนะฮะตอนนี้ก็ลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนชิ้นเกี่ยวของน้าฟุกที่ใช้ในวันนี้นะฮะ ก็เป็นกุ้งฝอยเหมือนเดิมนะครับกุ้งฝอยก็ไปดักเอาตามนี้นะฮะเนี่ย ตอนนี้ก็ดักไว้อยู่ครับหลักเอาลงไว้ข้างๆเลยฮะลงข้างๆตรงที่เราตกปลาเลยฮะ ก็เพิ่งลงไปก็ได้มาประมาณ 4-5 ตัวฮะแล้วก็เอามาลองตกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีปลาเข้ามากินเหยื่อแล้วนะฮะ ก็ส่วนสำหรับเหยื่อที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วจะติดใจครับ ไปติดตามรับชมผลงานกันเลยครับ วันนี้จะเป็นยังไงจะเจอตัวปลาหรือเปล่านะฮะ อากาศก็ร้อนมากเลยครับวันนี้ถอนขึ้นมานะฮะเรียบร้อยโอ้โห ไป มาแล้วฮะ แต้มแรกของเรานะฮะเป็นปลานิล โอ้ใจเย็นๆอันนี้ก็ปลานิลไซส์แว่นๆนะฮะ ยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะเจอหรือเปล่าครับ นี่ครับ แต้มแรกของเรา สุดยอดนะฮะ นี่ครับเมื่อหุ้มเหยื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่าวันนี้พิกัดตรงนี้นะฮะ จะเจอ ไซส์สวยๆหรือไซส์โบโบหรือเปล่านะฮะ กับ คลิปล่าสุดนะที่เราฟุกไปก็คือ จะขับ จะเลยเข้าไปเกือบไปทางเวิร์กพอยต์นะฮะ ไปเส้นนู้นนะครับ ก็จะตกอยู่เยื้องสะพานไม้นะครับตรงนั้นก็ปลานิลก็ค่อนข้างที่จะไซส์สวยเลยนะครับตรงนั้น ตอนนี้มีการแล้วฮะ เรียบร้อยโอ้โหไม่โดนครับ โอ้โห หลุดไปนะฮะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นไซส์ดีนะครับเพราะว่า งัดขึ้นมาไม่ได้นะฮะงัดขึ้นมาแล้วก็สะบัดหลุด นี่ฮะ สำหรับชิ้นเกี่ยวของเรานะฮะ ก็เป็นกุ้งฝอย กุ้งฝอยก็ตัวโตมากนะฮะถ้าตัวโตแล้วก็ ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งเกี่ยว เสร็จนะครับก็หุ้มเหยื่อเลยนะครับ นี่ หุ้มเหยื่ออย่างนี้นะฮะแล้วก็ เหยื่อลงน้ำไปเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ มีปลาเข้ามาหาเหยื่อเราแล้วนะครับ ลองมาดูซิว่าวันนี้ เหยื่ออ่อยก็คือเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะ จะเป็นยังไงจะอ่อยปลานิลใหญ่ๆเข้ามาหรือเปล่านะครับ เอาละครับวัดเบาๆนะฮะนี่ครับไม่รอดนะฮะ เป็นปลาตะเพียนครับ ลงเป็นกินนะฮะปลาตะเพียนนี่คือเป็นตัวที่จะ เข้ามาเปิดเดิมสนามก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ยังไงครับถ้าปลาตะเพียนเข้ามานี่ก็ ต้องรอก่อนนะกว่าปลานิลเขาจะเริ่มทยอย เข้ามาเพราะว่าเขาจะส่งตัวตายเข้ามาก่อน <laughs> เสือตัวตายตัวแทน <laughs> เข้ามาชิมเหยื่อก่อน พอชิมเหยื่อเสร็จรู้ว่าปลอดภัยเขาก็จะทยอยเข้ามากินนะปลานิลตัวใหญ่ ตามนั้นครับ ไปครับลุยกันต่อนี่ คุมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทุ่นเราเริ่มจะมีอาการอีกแล้วนะครับ เริ่มมีอาการขยับนะฮะ ก็คงจะเป็นปลาตะเพียนนะฮะเข้ามานะครับ ไม่วัดฮะปล่อยเลยครับปล่อยเลยอยากทำอะไรก็ทำเลยฮะ ปลาตะเพียนไม่วัดครับวัดไปก็ไซส์เล็ก เราจะรอปลานิลไซส์โบโบเข้ามานะ <laughs> ทุนของเราก็ยังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ นิ่งๆอย่างนี้หรือว่าปลาใหญ่เข้าหรือเปล่าครับเอามีการฮะโอ้โหโดนครับโอ้โหใหญ่จริงครับใหญ่จริงสวิงไม่ได้ประกอบด้วยได้เรื่องจริงเลยสวิงไม่ได้ประกอบครับเหลือแต่หัว <laughs> มา มา อึ๊บโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหสำเร็จแล้วนะฮะสวิงไม่ได้ประกอบไว้นะครับนี่ครับความตื่นเต้นท้าทายฮะมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหไซส์ดีเลยครับตัวนี้นี่ครับดูกันให้ชัดๆนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้โหมาแล้วปลาที่เราตามหามีกำลังใจนะฮะ <laughs> ลุยกันต่อครับโอ้โหบันเทิงบันเทิงยิ้มได้นะยิ้มได้แล้ว <laughs> ไปลงไปลงไปหลังจากที่เราได้ไซส์ที่สวยขึ้นมาก็ลุยกันต่อเลยครับ <laughs> นี่ครับไส้อย่างนี้ครับไม่ได้ประกอบเลยเดี๋ยวต้องประกอบแล้วกันนะฮะเผื่อเจอไซส์งามๆเดี๋ยวพลาดไปจะเสียดายครับเดี๋ยวนอนไม่หลับ <laughs> เอาละกอดเสร็จเรียบร้อยมาเลยทีนี้ไม่หวั่นไม่หวั่น ไม่ใช่ว่าประกอบสวิงเสร็จนี่เงียบนะฮะ ไม่มีปลาเข้ามากินเหยื่อนะ เฮ้ย เอา อู้ โดนฮะ โดน โอ้โห ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเข้ามายาม มายามเหยื่อ <laughs> นี่ครับ ปลาตะเพียน ไปครับ หุ้มเหยื่อเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับ น้าฟลุกลืมบอกไปนะฮะ การที่ทดลองตีกันตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ปลาจะกินอยู่ในระยะที่ใกล้นะฮะ ถ้าไปทอยเหยื่อออกไปไกลๆนะ โอ้โห เงียบครับ ไม่กิน เงียบมาหลายไม้แล้วฮะ ก็เลยทดลองทอยเหยื่อลงใกล้ๆนะฮะ ปรากฏว่าได้ผลครับ ปลาก็เข้ามากินนะ แต่ตอนนี้ก็มีปลาตะเพียนเข้ามาแล้วครับ แต่เราก็ไม่สนใจฮะ เราจะทำเป็นเฉยฮะ เราไม่สนใจเขาฮะ เขาจะทำอะไรก็ให้เขาทำไปครับ <laughs> เราก็จะนั่งเกาคางเล่นดูท้องฟ้าไปครับ ไม่สนใจเขา ปล่อยให้เขากินไปครับปลาตะเพียน อาการกินนะฮะ ปลาตะเพียนรู้เลยฮะ กินแบบทุ่นโฉบเฉี่ยว ใช่ไหม เขาเรียกโฉบเฉี่ยว เอาละครับ ปลานิลแน่ๆครับ เรียบร้อย โอ้โหย โอ้โหย เจออีกแล้ว เจอไซส์อีกแล้ว เข้ามาเลย เห็นไหมครับ เห็นเงียบๆอย่างนี้นะฮะ อย่าไว้ใจครับ มันคือสัตว์ร้ายอยู่ใต้น้ำ
โอเค
โอ้โห คุยจัดเลยครับ ตอนนี้ปลา ได้ปลานิลแล้วโม้นะฮะ ตอนนี้นะฟลุก นี่ครับ ไซส์งามๆ มาอีกตัวนะฮะ แต่ว่าไซส์นี้ก็ยังเล็กอยู่นะฮะ ยังไม่เท่ากับตัวก่อนหน้านะครับ สุดยอดครับ